นะสวัสดีครับอาจารย์หลวงปู่ฮกจะแรงขึ้นอีกไหม นะหลวงปู่ฮกนะหลวงปู่ฮกเนี่ย ลูกศิษย์นี่นี่ผมจะบอกอย่างนี้นะเมื่อคุณถามมาอย่างนี้นะผมก็จะอธิบายอย่างนี้ นะหลวงปู่ฮกเนี่ย นะใน ในส่วนของพระของหลวงปู่ฮกจริงๆเนี่ยนะครับ ทางวัดเขาจัดสร้างเองการอนุญาตให้นะบรรดาผู้สร้างไปสร้างเนี่ยมีน้อยมากนะหรือแทบจะไม่มีเลยนะนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัดสร้างเองเมื่อวัดสร้างเองเนี่ยผมว่าการขยับขับเคลื่อนนะมันก็ต้องมันก็มีแต่ว่า ในปัจจุบันการขับเคลื่อนของวัตถุมงคลส่วนใหญ่เนี่ยนะครับในออนไลน์หรือประชาสัมพันธ์เนี่ย กำลังวัดเองเนี่ยเป็นกำกำลังที่เรียกว่ากำลังศรัทธา กำลังวัดเป็นกำลังศรัทธานะ แต่กำลังที่จะมาดีคือกำลังกระแสนะ นะกำลังกระแสคือก็คือกำลังของของผู้ที่เขาขออนุญาตจัดสร้างเขาจะไปทำประชาสัมพันธ์แล้วกลุ่มคนก็จะเข้าไปเล่นหากันอันนี้เป็นกำลังกระแสแต่ถ้าเอากำลังศรัทธามาเนี่ยผมบอกนะว่า นะ ก็หลวงปู่ฮกเนี่ยมีกำลังศรัทธาอยู่แต่กำลังเล่นหาเนี่ยผมว่ารุ่นเก่าๆของหลวงปู่ฮกเขาขึ้นแล้วนะ นะเขาขึ้นแล้วนะครับนะอย่างอย่างรุ่นใหม่ๆเนี่ยนะที่เขาทำออกมาอย่างของงานกฐินเนี่ยโอ้จำนวนค่อนข้างเยอะทีเดียวนะนะจำนวนก็เยอะเหมือนกันแต่ว่าการเล่นหาก็ยังมีหลวงปู่ฮกยังไปได้อยู่ครับนะยังไปได้อยู่แต่ว่า นะด้วยว่านะวัดต่างๆเนี่ยถ้าไม่ให้ผู้สร้างเข้าไปจัดสร้างการขยับ นะการขยับตัวในสื่อออนไลน์เนี่ยนะจะลำบากหน่อย นะจะลำบากหน่อยว่าเพราะว่าวัดเขาเนี่ยแต่ละวัดเขาไม่มีไม่มีพละกำลัง ในการที่จะมาทำเรื่องออนไลน์นะครับมาอยู่ในออนไลน์มันไม่เหมือนกับผู้สร้างผู้สร้างเขามีทีมนะทีมขายมีทีมไลฟ์มีทีมอะไรแบบเนี้ยนะฮะอันเนี้ยมันสู้ผู้สร้างเขาไม่ได้ นะครับยิ่งในออนไลน์เนี่ยเพราะว่าการเข้าถึงผู้คนเป็นหัวใจหลัก วัตถุมงคลจะขายได้ไม่ไม่ได้เนี่ยอยู่ที่การรับรู้ของผู้คนการประชาสัมพันธ์เป็นหลักถ้าผู้คนรับรู้กันเป็นวงกว้าง วัตถุมงคลไปได้ครับ แต่ถ้าผู้รับรู้เป็นวงแคบวัตถุมงคลลำบากเหมือนกัน นะสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีพี่แดงนะหลวงพ่อพัฒน์อนาคตเป็นยังไงครับ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทหน่อยครับนะโอ้โหนี่ นี่ถ้าคุณถ้าคุณพิมพ์มาอย่างนี้เนี่ยนะครับผมแทบไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องอื่นเลยนะนะไล่ยาวกันแบบนี้ได้เลยนะนะ แต่ก็อีกนะครับก็อีกนะฮะบางครั้งเนี่ยเราก็ต้องนะดูข้อมูลของเราด้วยนะครับนะ หลวงพ่อพัฒน์อนาคตเป็นอย่างไรนะครับนะต้องลุ้นกันต่อ นะหลวงพ่อพัฒน์ต้องลุ้นกันต่อนะครับที่ผ่านมาเนี่ยผมเห็นที่เขา นะเขาอยู่รอดปลอดภัยมาเนี่ยนะครับไม่กี่รุ่นเอง แล้วจริงๆไงสร้างเยอะมากนะแต่ที่มีมีชื่อขึ้นมาเนี่ยไม่กี่รุ่นเอง ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น นะทำไมถึงเป็นอย่างนั้นก็คือว่าพระส่วนใหญ่เนี่ยที่เขาทำออกมาแล้ว เขาไม่เขาไม่ได้ต่อเนื่องนะ เขาไม่ได้ต่อเนื่องผู้สร้างเองเนี่ยท่านไปดูเนี่ยผู้สร้างบางบางคนก็ก็เลิกทำไปแล้วด้วยนะ ที่เคยสร้างวัตถุมงคลหลวงพ่อพัดเนี่ยตอนนี้ก็ไปทำอย่างอื่นแล้วนะไม่ได้ทำพระแล้วนะ ในเมื่อเขาไม่ทำพระเขาก็ไม่ประชาสัมพันธ์ต่อนะ นะเขาก็ออกไปเลยนะครับ นะมีหลายคนที่ทำแล้วทำ เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยที่เขาหันเข้ามาทำพระกันเนี่ยนะครับเยอะๆเนี่ย เพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องธุรกิจ เท่าที่ผมได้คุยกับบางคนที่เขาสร้างพระนะ ก็คือว่า นะเขาทำนะเขาทำสถานบันเทิงนะเขาทำนะงานกลางคืนเขามีร้านอาหารปรากฏว่าตอนก่อนเนี่ย มันมีเรื่องเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเข้ามามันทำให้ธุรกิจบางอย่างหลายๆอย่างมันทำไม่ได้ มันเปิดไม่ได้ เขาก็เลยต้องหันมาทำพระสร้างพระแต่ตอนนี้เนี่ย ทุกอย่างมันเริ่มได้แล้ว นะทุกอย่างมันเริ่มได้แล้วร้านผับบาร์อะไรก็เปิดได้หมดแล้วคนที่เคยทำธุรกิจที่เขาเคยทำอยู่เนี่ย เขาก็หันไปทำธุรกิจของเขา นะเพราะว่าตอนที่เขามาเขาเข้ามาพักเฉยๆ เขาเข้ามาพักเฉยๆแล้วผมบอกนะ ถ้าใครคิดว่าวงการพระทำง่ายเนี่ย นะท่านคิดผิดนะ ท่านคิดผิดนะ นะมีหลายคน นะที่ผมเห็นเนี่ยบางคนเป็นเน็ตไอดอลบางคนเป็นคนมีชื่อเสียงในสังคม บางคนมีคนติดตามเยอะแยะมากมายในออนไลน์หันมาขายพระหันมาทำพระหันมาสร้างพระหันมาประชาสัมพันธ์พระ ผมบอกนะ ถ้าไม่ใช่คนที่นะก่อเกิดมาด้วยความรักความชอบจริงๆเนี่ย คุณอยู่ได้ไม่ยาวหรอก อันนี้บอกกันตรงๆ คุณอยู่ได้ไม่ยาวถ้าคุณเข้ามาเพื่อจะเอาเม็ดเงินนะ ถ้าเข้ามาเพื่อจะเอาเม็ดเงินนะครับเห็นบอกว่าวงการพระหาตังง่ายเนี่ยถ้าเข้ามาเพื่อจะเอาเม็ดเงินคุณอยู่ได้ไม่นานนะครับ นะอยู่ได้ไม่นาน ยิ่งยิ่งคุณมีคนติดตามเยอะๆนะผมจะบอกให้นะ นะถ้าคุณมีคนติดตามเยอะๆแล้วคุณหันมาทำพระหันมาอะไรแล้วคนเยอะมากคุณรู้ไหม นะมุมลบจะเข้ามาหาคุณ นะมุมลบต่างๆมันจะเข้ามาหาคุณ ยิ่งคุณประสบความสำเร็จมากขายพระได้มาก แล้วคุณก็ทำแบบต่อเนื่อง เดี๋ยวเถอะมันจะกลับมาหาคุณ นะมันจะกลับมาหาแน่นอนนะครับเพราะว่าการสร้างพระมันไม่ใช่ไม่ใช่ว่าใครจะบอกว่าเอาเป็นอาชีพแบบยึดโยง นะแล้วคุณมีอาชีพอื่นอยู่ก่อนแล้วนะครับ แล้วคุณก็เห็นว่าวงการพระมันเม็ดเงินมันดีก็เลยเข้ามาเนี่ยผมบอกถ้าไม่ใช่ลูกหม้อของวงการมาก่อนเนี่ย เดี๋ยวคุณจะเดือดร้อนผมบอกให้นะ นะเดี๋ยวจะเดือดร้อนเอาจริงๆ เพราะว่าคนทำพระเนี่ยนะครับที่คนนักสร้างเขาเกิดมาจากการอยู่ในวงการนะฮะ ถ้าคนเกิดมาจากการอยู่ในวงการเนี่ย เขาจะรู้หนักเบา ในเรื่องของการจะลุยการประชาสัมพันธ์การบอกกล่าวเขาจะรู้น้ำหนัก แต่คนที่ นะคนที่ไม่ได้อยู่วงการพระมาทำพระจะไม่รู้น้ำหนักนะรู้แต่น้ำหนักเงินอย่างเดียวแต่ไม่รู้น้ำหนักความเสียหายที่จะเกิดขึ้นนะ ท่านรู้ไหมเขาจะไม่รู้น้ำหนักความเสียหายในวงการพระที่จะเกิดขึ้นเขารู้น้ำหนักแค่น้ำหนักเงินเท่านั้นเองรู้ว่าทำประชาสัมพันธ์อย่างนี้ได้เงินรู้ว่านะทำแบบนี้ได้ตังค์แต่หารู้ไหมว่าถ้าเกิด นะมันขายดีมากๆอะไรมากๆท่านรู้ไหมโอกาสลบก็มีนะครับ นะโอกาสลบก็มีท่านท่านอย่าบอกว่าเข้ามาวงการพระแล้วมันสนุกสนานนะครับ นะอย่าคิดว่าเข้ามาวงการพระแล้วมากอบโกยนะครับ นะท่านจะเดือดร้อนผมจะบอกให้อันนี้เตือนกันไว้ก่อน นะเตือนกันไว้ก่อนนะครับนะไม่ง่ายหรอกครับ นะไม่ง่ายที่ท่านจะเอาเอาเงินทุนของท่านเข้ามาแล้วเข้ามาทำพระแล้วเข้ามาแบบโอ้โหครบวงจรนะเอาไอ้นู่นไอ้นี่นะมาทำเป็นธุรกิจนะวงการพระผมบอกนะครับมันไม่ใช่ธุรกิจครบวงจรนะครับ มันเป็นธุรกิจบุญ คุณต้องมีพื้นฐานของของบุญด้วย นะถ้ามีพื้นฐานแต่จะเข้ามากอบโกยเนี่ยผมบอกว่าพื้นฐานนั้นใช้ไม่ได้ นะมันจะเดือดร้อน นะสมนะสมัยเหมือนเหมือนกับนะจตุคามใช่ไหมครับอาจารย์อาจารย์ครับขอวัด นะป่าเจ้าสัวนะครับนะหลวงปู่พ่อท่านคล้ายเก็บนะโอ้โหนะจริงครับผมนะครับอันนี้นะสื่อสารให้กันฟังนะผมก็พยายาม สะกิดเตือน นะกระตุกเตือนเพราะอะไรฮะเพราะว่าผมกลัวว่าท่านจะถลำถลำไปมาก นะถลำไปมากเพราะผมได้ข่าวมานะ ได้ข่าวมานะครับว่าหลายคนเนี่ยกำลังหันนะหันเหจากธุรกิจของตัวเองที่ที่ดูดีๆเนี่ยนะครับหันเข้าหาวงการพระเพราะว่าวงการพระมีเม็ดเงินค่อนข้างเยอะ นะคิดว่านะจะมาหาสู่วงการพระแล้วจะเป็นเม็ดเงินที่มันได้มาง่ายผมบอกนะครับท่านอย่าคิดอย่างนั้นฮะ